ทำไมแต่ละคนดูไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงกันอย่างนี้ งานการทำเสร็จกันแล้วเหรอ ทุกคนช่วยกระตือรือร้นในการทำงานกันหน่อยได้ไหม ฉันตัดสินใจแล้ว งานฉลองปีนี้ ยกเลิก
ปีหนึ่งจะได้ปลดปล่อยสักทีหนึ่งยังจะมา cancel อีก เจ้านายขี้งก
อีกไม่กี่นาทีก็จะหยุดยาวแล้ว คิดถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้เมื่อต้นปีจังเลย คงเป็นอีกปีที่ล้มเหลวสินะ ปีใหม่เนี้ยกูจะต้องทำงานให้หนักกว่าเดิม ขยันให้มากกว่าเดิม เพื่อที่จะได้เพิ่มเงินเดือนและเลื่อนตำแหน่ง สิ้นปีแล้ว อย่าว่าแต่เลื่อนตำแหน่งเลย เงินเดือนจะขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อีกแป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้ว เป้าหมายที่ตั้งไว้เมื่อต้นปี เหมือนจะล้มเหลวอีกตามเคย
ไอ้หลง สู้ๆเว้ย ปีเนี้ย มึงต้องทำให้ได้ยี่สิบโปรเจกต์นะเว้ย ถ้ามึงทำได้ มึงก็จะได้กลับไปฉลองกับลูกกับเมียที่บ้าน
นี่ก็สิ้นปีแล้ว อย่าว่าแต่ยี่สิบโปรเจกต์เลย ลูกค้ายี่สิบคน ยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ
เพราะอะไรเนี่ย นี่มันก็สิ้นปีแล้ว ทำไมฉันยังย่ำอยู่กับที่เนี่ย แล้วความฝันของเราเมื่อตอนต้นปีล่ะ
ปี สองพันยี่สิบ ฉันทำยอดขายได้เป็นอันดับสามของบริษัท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ฉันต้องทำยอดขายให้เป็นอันดับหนึ่งของบริษัทให้ได้ สิ้นปีจะได้มีเงินไปเที่ยวยุโรปกับพี่ตาล
ปีนี้ได้ที่สามอีกตามเคย ไม่มีความคืบหน้าเลย อยากไปเที่ยวแต่ไม่มีเงิน
ที่รักผมอยู่ฝรั่งเศสแล้วนะ แล้วคุณจะมาเมื่อไหร่ ผมรอคุณอยู่นะ บ๊ายบาย
โถลูก เมื่อต้นปีแม่กะว่าจะขายลูกแล้วไปซื้อรุ่น limited ใบใหม่ แต่คิดไม่ถึงเลย สิ้นปีละ ลูกก็ยังเป็นลูกของแม่ ยังอยู่กับแม่เหมือนเดิม อืม
<sighs> ปีนี้กะจะเปลี่ยนเป็นทองจริงสักหน่อย สงสัยต้องใส่ทองปลอมอีกปีแน่เลย
นี่ก็สิ้นปีแล้ว ความฝันของฉันมองไม่เห็นอะไรเลย สงสัยคงต้องขี้เหร่และนมแบนแบบนี้ไปอีกปีแน่เลย
ปีนี้ฉันจะทำยอดดีๆ เก็บเงินเยอะๆ จะได้ไปทำหน้าทำนมให้ใหญ่ๆขึ้น ให้สวยกว่าน้องอังช่องเวลาChannel ดีกว่า
หน้าใหม่ของฉัน แล้วก็นมของฉัน เมื่อไหร่จะได้ทำเนี่ย
เป็นอะไรกัน ทำไมแต่ละคนดูไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงกันอย่างนี้ งานการทำเสร็จกันแล้วเหรอ ปีนี้รายได้ของบริษัทเวลาChannelของเรายอดต่ำลงมาก ทุกคนช่วยกระตือรือร้นในการทำงานกันหน่อยได้ไหม ตั้งใจทำงานกันหน่อยสิ ฉันตัดสินใจแล้ว งานฉลองปีนี้ ยกเลิก หาอะไรกัน ดูสภาพพวกคุณพวกคนตอนนี้สิ ยังจะมีหน้ามาขอให้ฉันจัดงานฉลองปีใหม่งั้นเหรอ
อะไรกันวะเนี่ยแม้แต่งานฉลองประจำปีก็ไม่จัดให้เลยเหรอ
ปีหนึ่งจะได้ปลดปล่อยสักทีหนึ่งยังจะมาแคนเซิลอีก เจ้านายขี้งก
เฮ้อ ปาร์ตี้กู อดเลย
ปีนี้ทุกคนตั้งใจทำงานมาก ปีใหม่ฉันก็ขอพรสักข้อก็แล้วกันเนาะ ขอให้ปีนี้น้องๆทุกคนในบริษัทเวลาChannelไม่ต้องทำงานเกินเวลาอีกต่อไป สิ้นปีก็จะแจกโบนัสก้อนโตๆให้ทุกคนด้วย ทุกคนทำงานกันยังไงอยู่ในสายตาฉันหมด รายได้ไม่ดีจะไปโทษพวกเขาหมดก็ไม่ได้
ฮัลโหล ว่าไง โอนเข้าหมดแล้วทุกคนใช่ไหม จ้า ขอบใจจ้ะ
ถึงแม้ฉันจะไม่สามารถทำให้พวกน้องๆต้องหยุดทำงานเกินเวลาได้ แต่ฉันสามารถแจกโบนัสให้พวกเขาเยอะๆหน่อยก็ได้นี่ พรข้อนี้ฉันต้องทำให้ได้
เฮ้ย เงินเข้าหกหมื่น ใครโอนผิดหรือเปล่าวะ
ของฉันก็เข้าเหมือนกันอะ ของฉันด้วย
ของกูก็เข้า ใครโอนมาเนี่ย เราไปแจ้งความไหม มิจฉาชีพเปล่าก็ไม่รู้
เออ เออเราไปแจ้งความกันเถอะอันตรายนะเว้ย
ทุกคนไม่ต้องตกใจหรอก เงินที่เข้าบัญชีของทุกคน ฉันเป็นคนโอนให้เองล่ะ
บอสโอนทำไมให้เราตั้งเยอะแยะครับ เงินเดือนฝ่ายบัญชีก็โอนให้หมดแล้วนี่ครับ
ก็มันคือเงินโบนัสของทุกคนปีนี้ไงล่ะ
จริงเหรอคะบอส
จริงสิ ฉันจะล้อพวกคุณเล่นทำไมล่ะ ถึงแม้รายได้ของบริษัทจะไม่ค่อยดี แต่ฉัน ก็ควรตอบแทนความตั้งใจของพวกคุณมั่ง ปีนี้ไม่ค่อยดี ปีหน้าก็สู้กันใหม่ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ค่ะ
รายได้ของบริษัทปีนี้ไม่ค่อยดี เงินของบริษัทก็ไม่มีแล้ว แล้วบอสไปเอาเงินมาจากไหนมาแจกให้พวกเราเหรอครับ
เออใช่ค่ะ
ฉันก็เอารถยนต์ของฉันไปขายนะสิ
ฮะ
ปีหน้าทุกคนตั้งใจทำงานนะ เพราะว่าฉันอยากได้รถคันใหม่
ได้เลยค่ะบอส ไม่มีปัญหาค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะ ที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจนถึงทุกวันนี้ เอาล่ะ เลิกทำงานได้แล้ว แล้วถ้าใครไม่กลับบ้านช่วงปีใหม่นี้ ก็ไปซื้อของแล้วไปฉลองที่บ้านฉันกันนะ
ได้เลยค่ะบอส
You're somewhere in another place. Your mind's made up its mind, and I'm nowhere to be found. So if you're gonna break me.
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้
สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีปีใหม่ค่ะบอส
ปี สองพันยี่สิบสอง พวกเราต้องดีกว่าปีที่ผ่านมา อ้าว พวกเราชน
เย้
Christmas lights everywhere you look, this town turns into something out of a storybook. It's that time we wait for all year, and it's finally here. So let the sleigh